ข่าวนี้เอามาเตือนภัยและอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งต่อกันออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเรานะครับเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผมย้ำนะครับว่าที่มันสามารถหลอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเพราะมันสามารถ เข้าไปเอาข้อมูลของหน่วยงานรัฐซึ่งมีข้อมูลของเราเนี่ยเอาไปใช้ในการ หลอกลวงคิดดูครับมีพ่อค้าคนหนึ่งที่นางรองจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าไอ้แก๊งเนี่ยมันโทรมาหาผมเนี่ยนะมันรู้ข้อมูลผมเนี่ยการทำมาหากินของผมเนี่ยดีกว่าเมียของผมซะอีกคุณผู้ชมครับผมถามคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนหน้านี้ตำรวจสัญญาบัตรเอาข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไปขายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ตังค์เดือนละหกแสนมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์นะครับ เอาข้อมูลของการทำมาหากินของประชาชนเนี่ยนะการทำธุรกิจอะ ไปขายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเล่นมุกเป็นสรรพากรนะสรรพากร มันไม่ได้เล่นมุกโง่ๆนะครับ เวลามันคุยกับเหยื่อเนี่ยมันพูดคุยกับเหยื่อจนเหยื่อเชื่อว่าเขามันเป็น สรรพากรจริงเพราะมันสามารถพูดข้อมูลของเหยื่อได้หมดเลยว่าทำมาหากินอะไรยื่นภาษีเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างผ่อนจ่ายอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเอามาพูดเนี่ยนะครับทั้งเตือนแล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานรัฐรัฐราชการเนี่ยนะครับ คุณมีเกลือเป็นหนอนเนี่ยนะเอาข้อมูลไปขายกับไอ้พวกนี้อีกหรือไม่ หรือไม่ระบบคุณละหลวมไม่ทันสมัยไม่ทันโลกหรือเปล่าโดนเจาะข้อมูล มันก็มีอยู่สองอย่างแหละครับมันไม่เจาะก็เอาไปขาย คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับอ้าวไม่งั้นไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะรู้ได้ยังไง คุณผู้ชม มาดูมีหลายข่าวมากเมื่อวานเนี่ยสองสามข่าวมาทรงเดียวกันหมดเลยนะ มาดูพ่อค้าคนนี้ครับชื่อว่าคุณณัฐพลอยู่ที่บุรีรัมย์นะ อายุสามสิบเอ็ดปีนะอยู่ๆอ่ะมันก็โทรมาอ้างว่าเป็นสรรพากร นะครับแล้วก็รู้ข้อมูลหมดเลย พูดกับคุณณัฐพลหมดเลยว่าเข้าร่วมโครงการไหนมีรายได้เท่าไรเงินโอนออกกี่ครั้งอะไรยังไงนะครับคุณณัฐพลก็เลยเชื่อ นะพอเชื่อปุ๊บมันก็ให้ add ไลน์อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญอย่าไปเข้านะครับ add ไลน์เนี่ย add ไลน์ก็เห็นว่าโหรูปโปรไฟล์เป็นรูปของสรรพากร นะก็เลยหลงเชื่อก็เลยกดไปก็เลยโดนโปรแกรมรีโมทอ่ะ พอโปรแกรมรีโมทมันเข้ามาควบคุมโทรศัพท์ของเราเรากรอกรหัสอะไรให้มันเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่กับเรานะแต่มันยึดโทรศัพท์เราไปแล้วก็คือหน้าจอเป็นสีน้ำเงินเลยครับ กดเกิดอะไรไม่ได้เลย แล้วสุดท้ายเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันยังกวนตีนนะยังพูดยั่วยวนนะบอกว่าคุณณัฐพลเนี่ยโอ้โหผ่อนฟอร์จูเนอร์อยู่ด้วยนะ ค้างค่างวดเนี่ยหลายหมื่นนะเนี่ย คุณณัฐพลจะไปอายัดเงินในบัญชีธนาคารไม่ทันครับโดนไปหมื่นสี่คือโชคดีก่อนหน้านั้นแกโอนเงินไปจ่ายค่าค่าไก่ค่าไข่ไก่สามแสนห้าไม่งั้นมีสิทธิ์หมดนะฮะ ณัฐพลบอกว่านอกจากคนร้ายจะโอนเงินไปจนเกลี้ยงหมดแล้วมันยังเอารูปโป๊หลายภาพไปลงใน Facebook ของตนเพราะมันรีโมทได้หมดโทรศัพท์ตอนนี้เท่าที่ทราบมีร้านค้าที่เคยร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเห็นไหมทำไมต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมสวัสดิการแห่งรัฐหรือตอนเข้าไปสมัครเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆข้อมูลรั่วหมด รั่วมันก็มีอยู่สองอย่างไม่เอาไปขายไม่ได้กล่าวหามันเคยเกิดขึ้นแล้ว ไม่เอาไปขายก็โดนดูดเพราะว่าระบบหลังบ้านห่วย มันก็มีแค่นี้แหละครับมันจะเป็นแบบไหน ณัฐพลบอกว่าคนที่เข้าร่วมสวัสดิการแห่งรัฐโดนไปแล้วนับสิบร้านค้านะจึงอยากรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาคนที่เก่งโอ้โหพูดเจ็บนะ หาคนที่เก่งกว่านี้มาช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะข้อมูลที่แก๊ง แม่นยิ่งกว่าเมียที่บ้านอีก ข้อมูลทำมาค้าขายทำมาหากินเงินเข้าเงินออกภาษีภาษีต่างๆเมียยังไม่รู้เลย แต่ปรากฏว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมามันรู้หมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับ เราพูดเรื่องนี้นะเวลาคนดูข่าวเรื่องนี้นะจะบอกว่าเฮ้ยคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองสิผมถามนะถ้าเราพูดแบบนี้แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไม นะ คือเอะอะอะไรอยากโยนความผิดให้กับประชาชนอย่างเดียว ให้กับคือคนเรามันไม่มีใครรู้ มีความรู้ความสามารถมีสติเท่ากันทุกคนหรอกครับ ขนาดคุณหมอเห็นไหมฮะเคยโดนไปเป็นร้อยล้านยังโดนเลยมันไม่เกี่ยวอะ ประเด็นสำคัญก็คือ เราจะมีตำรวจไว้ทำไม ถ้าปล่อยให้พวกนี้มันคุกคามประชาชนอยู่ทุกวัน สอง หน่วยงานราชการที่ประชาชนที่เอาไปกรอกข้อมูลให้เนี่ย ที่ไปกรอกข้อมูลให้เนี่ยหนึ่งคุณเก็บข้อมูลดีไหม สอง หรือคุณนั่นแหละเอาไปขายกับพวกมัน แล้วคุณต้องรับผิดชอบอะไรบ้างไม่ใช่เอะอะอะไรบอกเอ้ยประชาชนดูแลตัวเองผมว่าก็อยู่ตัวใครตัวมันแบบนั้น นึกออกไหมครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเมื่อวานที่ผมเห็นข่าวไม่ต่ำกว่าสามที่นะครับ อันนี้เฉพาะเฉพาะที่เป็นข่าวนะครับไอ้ที่ไม่เป็นข่าวอีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นผมก็เป็นนักข่าวเป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนก็เรียกร้องออกไปแล้วก็เรื่องนี้มาเตือนภัยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับเราต้องดูแลกันเองนะกระจายข่าวออกไปเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบมากที่สุดครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมีสองผลิตภัณฑ์นะครับจากสองจังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยกรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไป สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันมันมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็ มันเหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณสามนิ้วเห็นไหมประมาณสามนิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อมันจะประมาณ แปด เก้า สิบตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับสี่ตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาอาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่งสองชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่นหนึ่งชุดเก้าสิบเก้านะครับ ปลาสลิดหนึ่งชุดหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็มันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับนี่ฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้ไปที่กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บเออนะงั้นก็เอาไปไอเอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับนะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้ เก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับส่วนอันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่แต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้าอะนะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะเออลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ